สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะมารีวิว ฝรั่งแดงศศิธรนะคะ ฝรั่งแดงศศิธรนี่เลย ทรงจะคล้ายๆกับหงเป่าสือนะคะ แต่เขาจะแป้นๆกว่า ถ้าดูตรงนี้นะ เขาจะแป้นๆกว่า เก็บสดๆจากต้นวันนี้เลยค่ะ นี่มารีวิวให้ดูกันไปเลยนะคะ ขออนุญาตเช็ดก่อนแป๊บหนึ่ง ล้างน้ำเมื่อกี้นี้นะคะ เนี่ยลูกถ้าลูกมองลูกเล็กจะรู้เลยค่ะว่ามันดูแป้นกว่าหงนะ แป้นกว่าหงเป่าสือ อันนี้มันจัดไปนิดนึง แต่ก็เอามาวางๆไว้เป็นเพื่อนๆกันนะ อืม โอเค เดี๋ยวดูลูกนี้นะคะ สายพันธุ์ก็ จากสวนบุญบันดาลนะคะ พี่บุญลือนำเข้า ตัวเฟิ่นหงมี่นะคะ เฟิ่นหงมี่ใบใหญ่ลูกใหญ่นะ เฟิ่นหงมี่ของพี่ลือจะลูกกลมแล้วก็ลูกยาวในต้นเดียวกันเลยนะคะ เอ่อ มีทั้งสองแบบ เมล็ดน้อย หวานกรอบนะคะ เนื้อกินอร่อย เนื้อไม่แข็งเท่าเฟิ่นหงมี่ลูกกลมนะ ที่กินมาแล้วคือแบบโอเคมาก เดี๋ยวขออนุญาตผ่าตรงนี้นะคะ นี่เราเก็บมาสดๆจากต้นเลยนะคะ ขั้วยังเขียวอยู่เลย คือปลูกเฟิ่นหงมี่ไว้นะคะ ประวัติความเป็นมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือ วันนั้นเปิ้ลสั่งเฟิ่นหงมี่นะคะ บอกให้พี่เรือเฟิ่นหงมี่มาส่งให้นะคะ ปรากฏว่ามันมีอยู่ต้นหนึ่งที่ใบมันค่อนข้างจะกลมนะคะ ใบมันค่อนข้างจะกลม คล้ายๆหงเป่าสือ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่หงเป่าสือ ก็เลยบอกเออต้นนี้ทำไมมันแปลกๆ ก็ไล่ไปดูที่ตามกิ่งนะ ตามกิ่ง ปรากฏว่ามัน มันแตกกิ่งออกมาจากเฟิ่นหงมี่นะคะ แตกกิ่งออกมาจากเฟิ่นหงมี่ ใบมันกลมคล้ายๆหงเป่าสือ ส่วนผลมันก็จะออกแป้นๆนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับหงเป่าสือนะ คือกินกรอบ เปิ้ลว่ามันอร่อยมาก โอเคมากเลย ถ้าเนื้อเขาแบบว่าปล่อยให้แก่จัดๆอะนะ เนื้อก็จะฟูๆ คล้ายๆกับตัวหงเป่าสือนะคะ คล้ายๆกัน แต่กินกินกรอบ กินไปทางเฟิ่นหงมี่ เปิ้ลว่าอร่อยกว่านะ หวานกรอบ คือแบบโอเคมาก นะ เมล็ดน้อยนะคะ สังเกตได้เลยมีแต่เนื้อ เนื้อเยอะมากๆนะ ดกสุดๆ อืม ลูกค้าที่เอาไปปลูกช่วงแรกๆเท่านั้นนะคะ ถึงจะเข้าใจถึงจะรู้นะ เป็นพันธุ์ดี ที่น่าปลูก ผิวเขาแข็งแรง ผิวสวยนะคะ ทำ ทำแบบ เอ่อ ทำผล ทำผิวได้ง่ายมากนะคะ ไม่ต้องพึ่งยาเชื้อราอะไรให้มันยุ่งยากมากมายนะ อื กรอบ หวานติดเปรี้ยว อือหือ ลูกนี้รสชาติแบบที่ แบบที่เปิ้ลชอบกินเลยค่ะ หวานกรอบติดเปรี้ยว อืม อร่อยอีกแล้ว อืม อือหือ กินแบบไม่ต้องกินข้าวเลย กินลูกเดียวอิ่มเลยนะ <coughs> ตัวนี้น่าปลูกค่ะ ใครโทรมาไม่รู้เดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ ตัวนี้น่าปลูกบอกเลยว่าดกนะคะ หวานกรอบอร่อย น่าทำผลขายอย่างมากนะคะ เดี๋ยว พ่อค้ามาลูกหน่อยเร็ว แม่รีวิวผลไม้อยู่ นี่นะคะ เด็กมาขโมยฝรั่งไปแล้วลูก <laughs> ชิ้นที่ผ่าเมื่อกี้นะคะ เด็กมาขโมยไปแล้วนะ อืม นี่นะ เดี๋ยวผ่าใหม่นะคะ กินอร่อยกินกรอบนะคะ หวานดกเมล็ดน้อย ผิวสวยนะคะ ลูกค้าบอก โอ้คุณเปิ้ลฝรั่งดกมากๆ ติดลูกง่ายไม่สะบัดลูกทิ้งเลยนะคะ ติดแทบทุกดอกทุกลูก ดกมากๆ ก็คือสายพันธุ์นี้เลยนะ แนะนำ อืม กินแล้วแบบว่าผ่านนะคะ กรอบ อร่อย ผิวสวย นะคะ ผิวสวย น่าปลูกอย่างมากๆนะคะ <laughs> เด็กจะเอาฝรั่งอีกนะคะ คือ ต้องคนได้ชิมนะคะ ถึงจะเข้าใจถึงจะรู้นะคะ ความแตกต่างระหว่างสายพันธุ์นะคะ อร่อยมาก หวานอมเปรี้ยว อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าบอกว่าไปปลูกแล้ว ดกมาก กินอร่อยนะคะ จริงๆ อย่างที่คุณเปิ้ลบอกเลยนะคะ ดกติดลูกง่ายมากๆนะ อืม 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 ใครยังไม่มีควรมีนะคะ ทำไม่เยอะอ่ะ เพราะว่ามันมีต้นไม่เยอะ มันไม่มีที่ปลูกแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่า ไม่แม่คันอยู่สักสิบกว่าต้นนี่แหละค่ะ ดกทุกต้น ผลสวยเสมอกันทุกต้น กินอร่อย หวานกรอบทุกต้นนะคะ ถ้าจะปล่อยให้แดงมากๆ เดี๋ยวผ่าลูกนี้ให้ดูนะ ปล่อยให้เขาแดง มากๆก็ได้นะคะ เนื้อก็จะแบบออกฟูๆ คล้ายๆกับ หงเป่าสือนะคะ คล้ายๆกันเลย แต่เปิ้ลชอบเนื้อแบบเนี้ย สีประมาณเนี้ย อืม กรอบเวอร์ อืม อร่อยเวอร์เวอร์ ดูเมล็ดดิ เมล็ดไม่มีเลย นิดเดียว มีน้อยมาก มีแต่เนื้อนะคะ คนที่ได้พันธุ์ไปแล้วไม่ต้องกังวลใจนะคะ อันนี้เปิ้ลมา confirm ให้อีกทีนึงว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้สายพันธุ์ดีๆไปแล้วก็ขยายเพิ่มเอานะคะ ช่วงนี้ราคาก็ไม่แพงแล้วนะคะ ช่วงแรกๆออกมาเปิ้ลก็ขายค่อนข้างแพงนะ เพราะมันไม่มีของมันมีน้อยนะ มันมีน้อย อืม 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 อร่อย อืม มายั่วกันนะคะ ให้น้ำลายแตก <laughs> โอเค ก็ฝากไว้นะคะ ฝากไว้ ฝรั่งแดงศศิธรนะคะ ตัวนี้จะเนื้อนิ่มหน่อย คือปล่อยสุกเลยเนี่ยเห็นไหม เนื้อนิ่มหน่อย มันก็จะแบบ ฟูๆแล้วอะ ฟิลหงอะ อืม เนื้อจะแบบนิ่มๆตรงนี้นิดนึง แต่หวาน อืม หวาน เออใครอยากได้ต้นพันธุ์ก็ทักมานะคะ ติดต่อเปิ้ลมาได้นะคะ หน้าเฟซก็พรมพร พรเพชรน้ำเงินนะคะ หรือ ไลน์ ไอ ดี ก็ โอเปิล แปดเก้า นะคะ ติดต่อมาได้ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมฝรั่งนะคะ แดงศศิธรนะคะ สวัสดีค่ะ